ธุ ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีฉลองชัยสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตนสูตรครบ ห้าพันแปดสิบหกล้านสามร้อยสามสิบสาม จบ ในวันมหาปูชนียาจารย์วันศุกร์ที่สามกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขณะนี้พระเดชพระคุณพระภาวนาธรรมวิเทศ ประธานสงฆ์เดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธีแล้ว นมัสการพระคุณเจ้าด้วยความเคารพอย่างสูง เรียนเชิญท่านสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ตั้งใจกราบพระมหาธรรมกายเจดีย์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 เรียนเชิญท่านสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
วัน มหาปูชนียาจารย์ วันศุกร์ที่สามกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เป็นวันสำคัญ เป็นวันมหาปูชนียาจารย์ คือ นับตั้งแต่พระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร ท่านได้สละชีวิต จนกระทั่ง บรรลุธรรมกาย และเป็นพยานในการตรัสรู้ธรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ซึ่งท่านก็ได้เทศนาสั่งสอน เผยแผ่ธรรมที่ท่านได้บรรลุ ให้แก่ผู้มีบุญทั้งหลาย โดยท่านทำหน้าที่ทั้งโปรด ทั้งปราบ ปราบคือปราบพญามาร ซึ่งเป็นต้นเหตุของความทุกข์ทรมานทั้งปวง จนกระทั่ง ท่านหมดอายุไข ในวันที่สามกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง นอกจากนั้นแล้ว ศิษยานุศิษย์ของท่าน คือคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาทองสุขสำแดงปั้น ก็ละสังขาร ในวันที่สามกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก และวันสลายร่าง ของคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ก็ตรงกับวันที่สามกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ อยสี่สิบห้า ในวันนี้เราจึงได้พร้อมใจกันมาตรึกระลึกถึงพระคุณของท่าน ด้วยการมาร่วมกันสวดธรรมจักร เพื่อเป็นมหากุศล เป็นบุญใหญ่ ที่จะติดตามมหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน ไปจนกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม
สาธุ
ซึ่งเราก็จะต้องกลั่นจิตกลั่นใจของเราให้ใสๆ ทำจิตใจให้บริสุทธิ์สูงส่ง ด้วยความปลื้มปิติเบิกบาน อย่าให้ใจไปเกาะไปเกี่ยว ไปเหนี่ยวไปรั้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม กระแสทานแห่งบุญจากพระนิพพาน ก็จะได้หลั่งไหลมาสู่ศูนย์กลางกายของเราอย่างเต็มที่ ซึ่งจะทำให้เราเข้าถึงธรรมะภายในได้อย่างง่ายๆ
สาธุ
และวันนี้ก็เป็นวันสำคัญ เป็นวันมหาปูชนียาจารย์ ซึ่งตรงกับวันศุกร์ที่ สาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราทุกคนได้ตั้งใจสวดธรรมจักรด้วยตัวเลข ห้าพันแปดสิบหกล้านสามร้อยสามสิบสาม จบ และเพื่อบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ทั้งสามท่าน ดังนั้นเสียงระฆังทองระฆังธรรมจึงดังขึ้น สามสิบ สามร้อยสามสิบสาม ครั้ง
สาธุ
ขอเชิญผู้แทนคณะสงฆ์ย่ำระฆังณบัดนี้
สาธุ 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 ส ธุ สาธุ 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 สาธุ
ชยันโต โพธิยา มูเล สักยานา นันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโย โหหิชยาสุชยมัง อปราชิตปลังเก สีเสปทวิโปคะเร อภิเส เก สัพพพุทธานัง ขัปปะโต ปะโม ทติสุนัขข ตังสุมัง สุปปาตังสุโห ทิตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิตทังพลัมมจาริสุปทาขินัง วาจากัมมังปะทาขินังปะทาขินัง มโน กัมมังปะเน ทิเต ปะทา ขินาปะทาขินานิกตวานาลพันต เท ปะทักขิเน
สาธุ
ดูยายดังคล้ายหมอกจาง แบบบางแต่ทว่าดวงจิต แข็งแกร่งเกินล้นพ้นคิด อุทิศชีพสร้างโลกงาม วันวานหยาดเหงื่อยายพราง ไหลพังทั่วคำพบสา เป็นเหงื่อแก้วเพชรวาวา ชายยามคุณยายไม่ได้เลย ยายดังคล้ายหมอกจาง แบบบางแต่ทว่าดวงจิต แข็งแกร่งเกินล้นพ้นคิด อุทิศชีพสร้างโลกงาม รอยยิ้ม จากปากงามสวย เกิดด้วยภูมิใจล้านเอ๋ยชีพพายสร้างโลกชวนเชยใช่เชยอย่างหญิงทั่วไป วันนี้ปิดตาลาโลกไรโศกหลับพริ้มยิ้มใส ภาพดี ฝากโลกนี้ไว้ มุ่งไป ดุสิตบุรี ภาพดี ฝากโลกนี้ไว้ มุ่งไป ดุสิตบุรี ภาพดีฝากโลกนี้ไว้ มุ่งไป ดุสิตบุรี
สาธุ